เนื้อหาต่อไปนี้เป็นความทรงจำของผมที่เลือนลางมากๆ เพราะมันผ่านมาเป็นเวลานานเกือบจะสิบปีแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องเล่าต่อไปนี้มีการเติมแต่งค่อนข้างเยอะและอาจจะเวอร์เกินไปบ้าง แต่ยังคงหลงเหลือคราบของความจริงติดอยู่ เป็นภาพของเหตุการณ์สำคัญที่ไม่มีวันลืม ผมจะพยายามร้อยเรียงเรื่องราวจากความทรงจำเท่าที่จำได้ เพื่อถ่ายทอดใจความสำคัญของเหตุการณ์ที่ไม่มีวันลืมนั้น ณ วันนี้ครับ ฟุตบอล กีฬาที่ได้รับความนิยมสูงระดับต้นๆของโลก ไม่มีใครที่ไม่รู้จัก ตัวผมเองก็เช่นกัน ตั้งแต่เด็กก็เคยเป็นทั้งผู้เล่นและผู้ชม แต่ส่วนใหญ่จะดูมากกว่า ถ้าในฐานะของคนที่ลงไปวิ่งบนสนาม ผมจะชอบอยู่ตำแหน่งของกองหลังที่สุด เพราะผมชอบที่จะสนับสนุนทีมและป้องกันมากกว่า จะไปบุกเพื่อทำประตูแบบกองหน้า ในตอนนั้นผมเลยอยากจะเป็นผู้รักษาประตู โดยรู้แค่ว่าต้องทำยังไงก็ได้เพื่อจะป้องกัน แต่ตอนที่ได้ลองเป็นจริงๆ ผมก็ได้รู้แล้วว่ามันไม่ง่ายเลย ที่จะต้องรับแรงกดดันจากฝ่ายตรงข้ามที่บุกมา เราต้องคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะโดนเตะมาเมื่อไหร่ จะเตะไปทางไหน เราจะกระโดดไปกันได้ทันหรือเปล่า และแรงอีกอย่างที่ต้องรับคือ บอล ที่พุ่งเข้ามาด้วยความเร็วและแรง บวกกับเราไม่รู้ว่ามันจะลอยไปทิศไหน ความกลัวก็จึงเกิดขึ้น กลัวว่าถ้าเตะมาเรากันไม่ทันก็เสียประตู ก็เจ็บใจอีก หรือเตะมาแล้วพุ่งมาโดนเรา ถึงอาจจะเอาตัวกันได้ แต่ก็เจ็บตัวอีก นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ผมรู้สึกว่าตำแหน่งกองหลัง เป็นตำแหน่งที่ผมน่าจะทำได้ดีที่สุดในสนาม เพราะไม่ต้องกังวลว่าบอลจะพุ่งมาใส่เราหรือเปล่า แต่เราจะเป็นคนพุ่งเข้าหาบอลเอง แค่ตอนที่โดนบุกนะและอีกอย่างคือมันมีอิสระมากกว่าจากประสบการณ์และความเข้าใจของผมเองนะ ฟุตบอลเป็นกีฬาที่ผมชอบมาก ก็คงไม่ต่างจากคนอื่นที่ชอบเหมือนกัน สำหรับความหลงใหลที่ผมมีให้กับฟุตบอล คงเป็นความสนุกที่ได้เล่นกับผองเพื่อน เป็นความสุขที่ได้เตะบอลอย่างเต็มแรง และมองมันพุ่งไปอย่างสวยงาม เป็นความเพลิดเพลินที่ทำให้ลืมตัว ลืมเวลา เป็นความเหนื่อยล้าที่ยินดี ทั้งหมดที่พูดมาเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมไม่เห็นภาพตัวเองเลยว่าจะอยู่ห่างจากฟุตบอลแม้สักนิด แต่เรื่องที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ มันก็เกิดขึ้นกับตัวผม ที่สาเหตุนั้นทำให้ผมเลิกเล่นฟุตบอล เรื่องราวมันเกิดขึ้นช่วงวัยประมาณประถม ประมาณ ป สี่ ป ห้า จำได้ว่าตอนนั้นโรงเรียนมีกิจกรรมกีฬาเยอะมาก เรียกได้ว่าเป็นช่วงพีคของการแข่งขันกีฬาระหว่างโรงเรียนเลย ตอนนั้นผมก็เป็นนักกีฬาของโรงเรียนด้วย ถึงจะไม่ใช่ตัวจริงก็เถอะ นอกจากนักฟุตบอลแล้ว ผมก็เป็นนักวิ่งด้วย เรื่องความเร็วผมก็มีความมั่นใจในระดับหนึ่งว่าตัวเองวิ่งไว ถึงจะไม่ได้ที่หนึ่งตลอด แต่ก็อยู่ประมาณที่สองที่สามอย่างสม่ำเสมอ ความมั่นนี้คงมาจากตอนที่ผมเล่นวิ่งไล่จับกับเพื่อนๆ เพราะเวลาเล่นกันเมื่อไหร่ ผมก็ไม่เคยถูกจับได้ง่ายๆ หรือถ้าต้องวิ่งหนีความผิดเล็กๆน้อยๆอะไร ผมก็วิ่งไวกว่าเพื่อนแน่นอน ตอนนั้นผมจริงจังกับกีฬามาก เพราะเป็นสิ่งเดียวที่ผมคิดว่าผมทำได้ดี เรื่องการเรียนเนี่ยผมไม่เอาเลย ผมเลยหันมาซ้อมกีฬาเป็นประจำ ตื่นตีห้ามาวิ่งที่โรงเรียนก็เคยทำ ตอนนั้นผมแข่งกันเองกับคนในโรงเรียน ทั้งเพื่อน ทั้งรุ่นพี่ ยังไม่เคยไปแข่งกับโรงเรียนอื่น จนวันหนึ่งเราก็มีโอกาสที่จะได้ไปแข่งต่างโรงเรียน นั่นคือครั้งแรกของผมที่จะได้ไปแข่งกับโรงเรียนอื่น แน่นอนความตื่นเต้นจึงมาเป็นอันดับแรก
Three days later.
หลังจากที่ผมมาเยือนถึงต่างถิ่น สิ่งแรกที่ผมรู้สึกคือ บรรยากาศที่ไม่คุ้นเคย ผู้คนที่มารวมตัวกันอย่างมากมาย เสียงดังอึกทึกจากกองเชียร์ บรรยากาศตอนนั้นครึกครื้นมาก ยิ่งเพิ่มความตื่นเต้นให้ผมสูงขึ้นไปอีก หลังจากที่พวกผมพากันเดินไปยังที่สแตนเชียร์ของตัวเอง จัดเตรียมข้าวของสำหรับการแข่งขัน พอผ่านไปไม่นานก็ถึงเวลาที่โรงเรียนผมจะได้ลงแข่งบอลแล้ว ณ สนามหน้าโรงเรียน ตอนแรกผมยังไม่ได้ลงแข่งเพราะเป็นตัวสำรอง ช่วงแรกเลยนั่งดูอย่างเดียว จนก็มีเหตุการณ์ที่เพื่อนผมได้รับบาดเจ็บ จนต้องเปลี่ยนตัวกับผม ความรู้สึกของผมตอนที่ได้ลงสนามจริงครั้งแรก ทั้งตื่นเต้นจากแรงกดดันที่มีคนดูเยอะมาก เลยทำให้รู้สึกประหม่าไปด้วย การแข่งขันครั้งนั้นผมหวังไว้สูงว่าต้องชนะ เพราะมีศักดิ์ศรีของโรงเรียนและตัวผมเองเป็นเดิมพัน ตอนนั้นผมคิดอย่างนั้นจริงๆ มันยิ่งใหญ่มากในความคิดของผม นั่นเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเกิดอาการตื่นสนามจนลืมสิ่งที่ซ้อมมาทั้งหมด ความผิดพลาดจึงเกิดขึ้น สัญชาตญาณจึงเข้ามาควบคุมตัวผมอย่างสมบูรณ์ ผมใช้แรงอย่างเต็มที่เพื่อป้องกัน โดยไม่คิดหน้าคิดหลัง ผมพุ่งเข้าใส่บอลโดยหวังแค่ว่าต้องเตะมันออกไปให้ไกลที่สุดจากประตู แต่การเตะครั้งนั้นผมดันไปทำให้ฝ่ายตรงข้ามโกรธด้วย จากการเตะครั้งนั้นมันไม่ได้โดนแค่บอล แต่โดนขาของคนที่เลี้ยงบอลมาด้วย แล้วผมใส่ไปเต็มแรง หลังจากนั้นความรู้สึกที่ถูกจับจ้องโดยสายตาอาฆาต ทั้งจากคนคนนั้นและกองเชียร์ของฝั่งนั้น จากนั้นผมก็รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ครับ ผมโดนเอาคืนบ้าง ด้วยการชนผมแรงๆบ้างละ จงใจเตะบอลอัดใส่บ้างละ เลี้ยงหลอกให้ผมเสียหน้าบ้างละ เป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆ จนผมก็รับไม่ไหว จึงขอเปลี่ยนตัว หลังจากที่เปลี่ยนตัวผมก็กลับมานั่งที่สแตน เสียงในหัวของผมก็เริ่มดังขึ้นว่าไม่อยากเล่นแล้ว ไม่สนุกเลย อยากกลับบ้าน ความคิดของผมตอนนั้นโคตรจะ loser เลย ผมไม่สนแล้วว่าตอนนั้นทีมผมจะชนะหรือเปล่า ผมไม่อยากกลับไปลงสนามนั้นอีกแล้ว ถึงแม้ทีมต้องการให้ผมเปลี่ยนตัว เพราะมีคนได้รับบาดเจ็บอีกแล้ว แต่ผมก็หนี หนีจากบรรยากาศตรงนั้น สุดท้ายหลังจากเหตุการณ์นั้นทำให้ผมไม่อยากเตะบอลอีกเลย กลายเป็นว่าผมเป็นคนที่กลัวฟุตบอลไปซะอย่างนั้น และยิ่งโตขึ้นฟุตบอลในแบบที่ผมรู้จักก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อย่างไรก็ตามผลกระทบหลังจากเหตุการณ์นั้นส่งผลต่อความคิดของผมอย่างมาก ไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอล มันมีเรื่องอื่นด้วยที่ได้รับอิทธิพล อย่างเช่นการวิ่ง พอผมขึ้นมัธยม ผมก็เลิกเป็นนักวิ่ง และหันไปเล่นกีฬาที่มันชิลขึ้นแทน อย่างปิงปอง จริงๆปิงปองก็มีเรื่องให้พูดเยอะอยู่นะ แต่เดี๋ยวคลิปจะยาว เดี๋ยวลงไม่ทัน เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้มีคนสนใจเยอะ ผมก็อาจจะทำต่อก็ได้ หรือผมอาจจะทำโดยไม่สนใจผลตอบรับ มันก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์และทรงผม ในช่วงนี้เรื่องกีฬาผมเริ่มมีความห่างเหินมากขึ้นเรื่อยๆ ถึงจะเล่นอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เหมือนเมื่อก่อน ผมเริ่มจะกลับไปสนใจการเรียนอีกครั้ง แต่สุดท้ายก็ไม่ไหว เพราะผมทิ้งการเรียนไปนาน พอกลับมาผมก็ตามไม่ทันแล้ว แต่สุดท้ายผมก็ดิ้นรนจนจบมัธยมได้ อย่างทรมาน พอจบมัธยมก็ต้องเลือกระหว่างเรียนต่อหรือจะทำงานเลย ซึ่งผมก็คิดอยู่นาน แต่สุดท้ายก็เลือกที่จะเรียนต่อ แต่ไปต่อในส่วนของสายอาชีพแทน ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมเริ่มกลับมาหลงใหลในฟุตบอลอีกครั้ง แต่เป็นในฐานะของผู้ชม ถ้าเล่นก็เล่นแค่กับเพื่อน ถ้ามีให้ลงแข่งแบบจริงจัง ผมขอไปอยู่ข้างสนามดีกว่า อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันผมพอใจกับสิ่งที่เป็นแบบนี้อยู่แล้ว และมีความสุขดี ไม่ได้ยึดติดกับความรู้สึกในตอนนั้นแล้ว แต่ผมก็ยังโหยหาบรรยากาศในตอนเด็กที่เตะบอลกับเพื่อนอยู่บ้าง อยากจะมีความรู้สึกสนุกแบบนั้นอีกครั้ง และผมก็ดีใจมากที่ได้บังเอิญลองเล่น demo ของเกมเกมหนึ่งที่มีชื่อว่า
¡Carajo, mierda!
Picnic, no.
Loco, ándate a jugar más allá, ya nos arruinaste todo.
No quiero decir. Tiene novia. Tiene novia. Tiene novia.
¡Se puede! ¡Sí se puede!
No es justo.
¡Julián! ¡Carajo, Julián!
เรามาทำความรู้จักกับเกมนี้กันหน่อยดีกว่า
Despelote.
คือเกมฟุตบอลที่ไม่ใช่เกมกีฬาอย่างฟีฟ่า
Despelote.
แต่เป็นเกมที่มีเรื่องราวแสนอบอุ่นหัวใจ เป็นเกมแนวชีวิตประจำวันที่ผสมผสานแนว Open World สำรวจเมือง และมีกลิ่นอายของ Walking Simulator นิดๆ เพราะเราสามารถ interact กับสิ่งของต่างๆได้
Prepárate para la destrucción total.
Setting ของเกมอยู่ในปี สองพันหนึ่ง ในกรุงกีโต ประเทศเอกวาดอร์ ผู้เล่นจะได้สัมผัสชีวิตของเด็กชายวัยแปดขวบคนหนึ่ง ชื่อว่า
Julián.
ที่มีความหลงใหลในฟุตบอล และใช้ลูกบอลเพื่อเชื่อมต่อความสัมพันธ์กับผู้อื่น เหมือนกับผมตอนเด็กไม่มีผิด เพราะอย่างนี้นี่ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ relate กับตัวผม บรรยากาศของเกมที่ถูกถ่ายทอดด้วยกราฟิกสุดแปลกตา อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ผมชอบนะ มันเหมือนกับมีฟิลเตอร์ Glass ที่ละเอียดมากๆ ฟิสิกส์การควบคุมลูกบอลในเกมนี้ก็โคตรเจ๋ง ผมไม่เคยเจอระบบแบบนี้มาก่อนเลย มันให้ความรู้สึกสมจริงตอนที่เลี้ยงบอล และอีกอย่างที่ชอบคือ ตัวละครเป็นสองมิติ แต่ภาพของสถานที่ต่างๆเป็นสามมิติ ซึ่งมันเข้ากันจนผมไม่รู้สึกว่ามันแปลกเลย
Mira toda la vista, aquí se ve toda la ciudad.
Mira, se ve un perrito desde acá.
มีเรื่องที่น่าสนใจของเกมนี้อยู่นะ นั่นคือ เกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงของผู้พัฒนา ในวัยเด็กที่มีความตื่นเต้นกับโอกาสที่ทีมชาติเอกวาดอร์อาจจะได้ไปแข่งฟุตบอลระดับโลกเป็นครั้งแรก และเขาก็ต้องการที่จะถ่ายทอดความหลงใหล และบรรยากาศที่เขามีให้กับฟุตบอล ซึ่งผมบอกเลยว่าเขาทำถึงมาก เพราะเจตนาของเขาได้ส่งตรงมาที่หัวใจของผม และผมก็รู้สึกและเข้าใจจริงๆว่า ชวนให้คิดถึงวันวานวัยเด็กที่ได้เล่นฟุตบอลอย่างอิสระ และสนุกไปกับก๊วนเพื่อน เกมนี้ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักในวงกว้างมากเท่าไหร่ เพราะมันยังไม่ได้วางจำหน่าย แต่ก็ไม่นานแล้วครับ ในวันที่หนึ่งพฤษภาที่จะถึงนี้ คือกำหนดวางขายของเกมนี้ครับ ถึงผมจะไม่ได้เฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ แต่ก็คาดหวังกับราคาเปิดตัวอยู่ว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ ส่วนตัวผมเดาไว้ประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาท ซึ่งถ้ามันออกมาแบบนั้นจริงๆ ผมคงต้องรออีกนานกว่าจะได้เล่น เพราะผมต้องรอช่วงลดราคาไปอีกนานเลย เพราะเกมเปิดตัวใหม่ๆไม่มีทางลดราคาแน่นอน แต่ยังไงผมก็จะเอามันมาอยู่ในคลัง Steam ของผมแน่นอน ผมเชียร์ให้คุณได้ลองไปเล่นเองนะ เพราะคุณอาจจะชอบก็ได้ แต่ถ้าลองแล้วไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร ผมไม่ได้บังคับใครให้มาชอบเหมือนกับผมอยู่แล้ว นี่คือทั้งหมดที่อยากจะพูดเกี่ยวกับเกมนี้แล้วล่ะ คงจะมีเท่านี้แหละ ถ้าผมได้เล่นเกมเต็มเมื่อไหร่ แล้วมีเรื่องที่อยากจะพูดก็จะเอามาเล่าให้ฟังอีกนะครับ คลิปนี้ก็คงไม่ยาวมาก ขอบคุณที่รับชมครับ